ผมจะพาคุณไปดูข่าวของคุณอะตอมสัมพันธภาพ คุณอะตอมสัมพันธภาพเนี่ยเขาเคยเป็นดารานักแสดงของช่อง 7 คุณ ก็ฝากผลงานไว้เรื่องของเสาห้าและยังเคยเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐ จากนั้นผันตัวเองมาเป็นจิตอาสาและเข้าร่วมกับพรรคกล้า โดยมีคุณกรณ์ จาติกวานิชเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ เมื่อวานเนี่ยคุณตอมสัมพันธภาพเนี่ยได้ขับรถนะเกิดอุบัติเหตุที่จังหวัดลำปางคุณนะฮะตำบลแม่ถอดอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางเนี่ยเขาบอกที่เกิดเหตุเนี่ยบนถนนฝั่งขาขึ้นอำเภอสบปราบที่ร่องกลางถนนพบรถกระบะอีซูซุนะ4ประตูสีขาวหมายเลขทะเบียน7กไก่ขไข่2553กรุงเทพมหานครชนกับต้นไม้ขนาดใหญ่ตะแคงพลิกคว่ำสภาพเนี่ยพังยับเยินเขาบอกอย่างนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายทราบชื่อภายหลังคือนายอะตอมสัมพันธภาพอายุ36ปีนะฮะซึ่งเคยเป็นดารานักแสดงมาก่อนอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้คุณอะตอมเนี่ยบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ในรถเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างมากกว่า10นาทีถึงจะนำร่างเนี่ยผู้บาดเจ็บออกมาได้แล้วพบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยไม่รู้สึกตัวแล้วคุณต้องทำการ PCR และนำส่งโรงพยาบาลเถินก่อนจะถูกส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลลำปางเนื่องจากอาการสาหัสเขาสอบถามคนแถวๆนั้นคุณเขาบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณอะตอมเนี่ยขับรถมาตามถนนสายทางดังกล่าวเนี่ยเมื่อถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมาปะปายรถเกิดเสียหลักและประสบอุบัติเหตุส่วนสาเหตุแท้จริงนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปก็ข่าวนี้ไม่มีอะไรมากครับก็เอาใจช่วยคุณอะตอมนะภาวนาขอให้หายกลับมาหายจากอาการเจ็บสาหัสก็แฟนๆของคุณอะตอมสัมพันธภาพเนี่ยก็ส่งกำลังใจแรงใจไปให้ด้วยนะครับขอให้หายไวๆขอบคุณครับ